สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าประเทศไทยของเราร้อยละเก้าสิบห้าจะนับถือศาสนาพุทธ อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาคริสต์ แต่ทุกศาสนาก็ล้วนแต่เป็นที่พึ่งทางจิตใจ และนำพาไปสู่ทางเดินที่ถูกต้องนะคะ นอกจากคำสั่งสอนของแต่ละศาสนาแล้ว สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็มีบทบาทที่สำคัญค่ะ เพราะถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในชาตินั่นเอง อย่างสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ค่ะ ดังนั้นสถานที่สำคัญทางศาสนาซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและต้องไปทำพิธีทุกวันอาทิตย์ของคนที่นี่ก็คือโบสถ์หรือคริสตจักร สำหรับประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม คือสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ แปดสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีประเทศมาเลเซียและบรูไนดารุสลามรวมอยู่ด้วย โดยประเทศมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามร้อยละ หกสิบจุดสี่ ส่วนบรูไนดารุสลามนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนีร้อยละ หกสิบเจ็ด สำหรับศาสนาอิสลาม มัสยิดหรือสุเหร่าถือเป็นศาสนสถานสำคัญของชาวมุสลิมค่ะ ส่วนศาสนาพุทธเป็นศาสนาของประชาชนในกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขง โดยถือเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในสามศาสนา ประกอบไปด้วย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และไทย สถานที่สำคัญทางศาสนาพุทธก็คือวัด ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนค่ะ นอกจากสถานที่เหล่านี้จะมีความสำคัญทางศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะและวัฒนธรรมที่งดงามในหลาย ๆ ด้านให้เห็นกันอีกด้วยค่ะ แม้ประชาคมอาเซียนของเราจะมีทั้งความเหมือนในความแตกต่าง แต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ โดยการสื่อสารบนพื้นฐานความเอื้ออาทร ภายใต้หัวใจเดียวกัน เพื่อสังคมอันสงบสันติสุข สวัสดีค่ะ